สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำคลิปที่ สาม ของโปรแกรม vMix เป็นเหมือนการเตรียมตัวไลฟ์สดครับ หน้าตาของโปรแกรม vMix ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำงาน ก็คือนำ Input ต่างๆเข้ามา หรือว่าเรามีซอสของไลฟ์สดก็คือกล้องตัวหนึ่ง แล้วก็ นำภาพ จากกล้องหรือจาก switcher เข้ามานะครับ นี่มันก็จะมี Input ต่างๆ ที่เราจะ นำเข้ามา สมมติว่า Camera ผมเลือกเข้ามาเป็นเว็บแคม เสียง เลือกก็ได้ ตอนนี้ผมไม่เลือกนะครับ หรือว่าเลือกเข้ามาเลย ก็จะมีภาพ จากซอสนั้นจาก device นั้นเข้ามา ในกรณีที่เราต้องการเสียงเข้ามาเป็น wireless หรืออะไรเราก็เลือกเข้ามาได้ครับ Input device เหมือนกัน หรือว่าเป็นไมค์ตัวนี้ เลือกเข้ามาเช็ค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 นี่เสียงเข้ามาแล้วนะครับ นี่คือการนำเสียงเข้ามาจาก wireless หรือว่าจากไมค์อันนี้ เอาออกไปเลยนะครับ นี่รู้แล้วนะครับ เอาไปต่อไป เมื่อมี ภาพเข้ามาแล้ว มันก็จะมีส่วนมากไลฟ์สดมันก็จะมีตัวหนังสือ ชื่อพิธีกรชื่อสถานที่ชื่ออะไรต่างๆ หรือว่าโฆษณา หรือว่าเบอร์โทร สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเตรียมตัวหนังสือไว้ เตรียมจาก Photoshop เตรียมจาก After Effects หรือโปรแกรมทำตัวหนังสือต่างๆได้นะครับ ทำ ทำมาไว้ แล้วก็เลือกมาเป็นไฟล์ไว้ในนี้ได้ อันนี้สมมติว่าเป็นโปรแกรม ของ vMix ซึ่งดีมาก เราเรียกเราเราเรียกใช้ได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องไป ไปยุ่งกับโปรแกรมอื่น เราเลือกมาได้เลย แก้ไขได้ทันที ซึ่งสะดวกมาก ก็ เลือกตัวนี้ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อย มีโลโก้ด้วยนะครับ มุมซ้ายเขาจะก็จะ โลโก้ก็จะบอกว่าอ่าสี่ร้อยเอ่อร้อยสี่สิบคูณร้อยสี่สิบพิกเซล เราก็เลือกมา อันนี้ผมไม่ได้ตั้ง ผมไม่ได้ทำตามเขาหรอก ก็เลือกมาได้ มันอัตโนมัติให้ได้ ก็เลือกมา นี้ headline ตั้งเป็นอะไร ว่า production ก็ได้ เรียบร้อย ทีนี้ ตั้ง ตั้งชื่ออ่ะสมมติว่าเป็นชื่อพิธีกรนะ อ่า นี่ก็ได้พิธีกรขึ้นมาแล้ว ได้ชื่อพิธีกรขึ้นมาแล้ว ได้โลโก้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ กดขึ้นชื่อเลย อันนี้ที่มันอันนี้อันนี้ที่มันออกเองเนี่ย อัตโนมัติเนี่ยเรามาที่ duration นะฮะสมมติว่าถ้าเรากำหนดค่าเป็นศูนย์ก็คือ manual เราก็จะใช้ manual คือเข้ามาปั๊บ ถ้ามาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเลือกได้ดังใจเราเลยอ่านเสร็จเรียบร้อยเราก็ออก production production เขียนถูกไหมเนี่ยเออถูกแล้ว แล้วก็ออก เสร็จเรียบร้อยทีนี้กรณีสมมติว่าเราอยากมี พิธีกร สองตัวมีพิธีกรสองมีพิธีกรสองคนไม่ใช่สองตัวอันนี้ชื่อนึงชื่อหนึ่งอีกชื่อหนึ่งก็ บวกเข้าไป หรือว่าเรามีพิธีกรสองคนอ่ะอีกคนหนึ่งชื่อแรกมา โย ก็แท็กเข้าไป ก็ออกมาอันนี้ manual อยู่นะ อันนี้เราใช้ลักษณะออก manual อยู่นะอ่าเดี๋ยวด้านนอนเข้าไป ออกไปเดี๋ยวไปคลิก close นะครับไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเรามาตั้งค่าอ่า overlay number one overlay หมายเลขหนึ่ง อยู่ที่ ร้อยห้าสี่พันสี่พันห้าร้อยที่โอเคเข้าไป เลือกเป็นชโย คลิกเข้าไป พอครบสี่วิ พอครบสี่วิครึ่งมันก็จะออกเลยอ่าเลือก ด้านนอน เข้าไป ครบสี่สี่วิครึ่ง ก็จะออกอ่าทีนี้เมื่อตัวหนังสือเราเตรียมตัวหนังสืออะไรเรียบร้อยพร้อมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ ถึงว่ามีภาพ เป็นคลิปสปอตโฆษณา หรือว่า มีคลิป ภาพถ่ายต่างๆเป็นไฟล์ต่างๆที่ทำงานมา ก็โอเคเข้ามาถือว่าเป็นคลิปนี้ คัดเข้าไป อ่าสมมติสมมติสมมติยกตัวอย่างว่า อ่าพิธีกรนำเสนอบอกว่าอ่าไปดู ไปดูภาพดอกหญ้ากันเข้ามาเลย เสร็จ ก็จะเข้ามาอย่างนี้ ทีนี้ เราจะสามารถทำอะไรกับคลิป ไฟล์นี้ทำอะไรได้บ้างเพื่อความสะดวกรวดเร็ว มีสองอย่างถ้าเราไม่ตั้งอัตโนมัติกับภาพนี้ มีสองอย่างนะครับถ้าเราไม่ตั้งอัตโนมัติกับภาพนี้สมมติว่าเราอยาก play ภาพตรงนี้ ยังไม่ต้องตั้งอัตโนมัตินะฮะเนี่ย คัดเข้ามาก็จะเริ่มที่ วิที่หกทันทีเลย แล้วก็จบ ดูนะครับถ้าเราไม่คัดเข้าไปมันก็จะนิ่งอยู่งี้ภาพ ทำยังไง วิธีการก็คือ เราดูภาพ เราดูเวลาดูนะครับ เราดูเวลาตอนที่มันจะจบมันจะเตือน มันจะเตือนเลยครับเนี่ย เหลือแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หก หนึ่งแล้วคัดเลยครับไม่งั้นมันจะเป็น มันจะนิ่ง แล้วก็จะดูไม่สวยสำหรับไลฟ์สดของเรา ทีนี้มีวิธีแก้ยังไง มีสองอย่างนะครับที่ทำอะไรกับมันได้บ้างก็คือนี่ คลิกเข้ามานี่ Automatic Restart with Transition ก็คือมันจะเริ่ม play เริ่มต้นเลยเวลาเราคัดเข้ามา นี่คือมันเริ่มต้นจากวิแรกเลย เริ่มต้นคลิปเลยครับแล้วก็คัดเหมือนเดิมครับพอถึงวิ ห้า ห้า สี่ สาม สอง โป๊ะเราก็คัดเข้ามาที่นี่ขึ้นตัวหนังสือไป ใช่ไหม จบ อันนี้ทีนี้ทำยังไง ทำยังไงเราไม่ต้องมาคัดมือให้มันจบคลิปแล้วให้มันคัดมา ให้เราสามารถสั่งได้ครับก็คือทำอย่างนี้มาที่นี่ มาที่ complete เสร็จนะนี่คือ complete เสร็จให้มันไปที่ไหนอ่ะสมมุติว่าคัด คัดผมชอบคัด แล้วก็ ให้ไปที่ไหนให้ไปที่กล้องถ่ายสด เรียบร้อยก็แอด อ่าทีนี้มาดูนะครับเมื่อคลิปดอกหญ้าเนี่ย เพย์เสร็จเรียบร้อยเพย์จบคลิปมันก็จะมาตัดเข้าที่หน้าผมเลย ครับ โดยที่ไม่ผมไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ได้คลิกไม่ได้อะไรให้มันทำงานให้เองคือเป็นการวางแผนที่เราทำงานไว้แล้ว อ่าสองหนึ่งโป๊ะมันก็โผล่มาหน้าผมเลย นี่คือความนี่คือเป็นการวางแผนที่เราทำงานสบายโดยที่ คนคนสวิตช์หรือว่าคนคุมโปรแกรมก็สามารถที่จะไปดูสคริปต์ที่ เฮ้ยจะขึ้นตัวหนังสืออะไรหรือว่าจะทำอะไรต่อ โดยที่ได้ทำงานยาวขึ้นได้เตรียมตัวไว้ตอนไลฟ์สดก็จะมีเวลาที่จะ ป้องกันความผิดพลาดได้ อ่าต่อไปนะครับ สมมติว่าเราจะทำเพิ่มเติมหลังจากเข้าพิธีกรแล้วอยาก อยากขึ้นชื่ออะไรก็แล้วแต่ขึ้นเบอร์โทรทันทีเลย เพื่อที่จะได้ไปต่อ เราก็สามารถตั้งค่าต่อได้นะครับที่นี่เหมือนเดิม ที่เกอร์เหมือนเดิมแล้วก็ ไปที่ไหนล่ะ คัดเหมือนเดิม overlay นะครับ ที่ overlay input หนึ่ง ก็ใช้ให้มันให้มันทำงานกับตัวอะไรก็ ให้มันทำงานให้ให้มันทำงานกับ title add เข้าไป overlay หนึ่ง title อ่าเช็คดีๆนะครับ ถ้าไม่เช็คดีอาจจะผิดพลาดได้สมมติว่าทีนี้ มันทำงานจากคลิปดอกหญ้าเสร็จมันก็จะมาคัดมาที่ผมถ้ามาที่ผมเสร็จตรงสื่อมันจะเข้ามาทันทีโดยที่เราเตรียมงานไว้แล้วโดยที่ไม่ต้องทำอะไรคลิกเดียวหรือว่าอ่าผมคลิกเดียวนะครับ โป๊ะ ดอกหญ้าก็ทำงานไปพอจบแล้วมันก็จะมาที่ผมพอมาที่ผมเสร็จตรงสื่อก็จะขึ้นทันทีนี่คือสิ่งที่เราตั้งไว้ ตาม trigger โอ้ตัวหนังสือก็ขึ้นทันที แล้วเราก็ตั้งไว้ เราตั้งไว้ไหมเมื่อกี้ลืมอ่าเราตั้งไว้สี่ สี่พันห้าร้อยนะครับ recycle ก็เรียบร้อย อันนี้ ตอนแรกผมว่าจะทำ T screen ให้ดูแต่ผ้ามันเลอะมากก็เลยเอาตัวต่อไปก็เอาเป็น multi view ทำ multi view นิดนึง เพราะว่าสิ่งที่ถ่ายทอดสดมันน่าจะมี ก็คือ multi view นะครับมา color transparent กดโอเค แล้วก็คลิกภาพเข้ามา เราต้องการภาพอะไรก็นำภาพเข้ามา ภาพแรกนะครับ มาที่ multi view ที่นี่เลือกมาให้หมดเลยครับ เลือกภาพ ภาพนี้ตัวหนังสือขึ้นมา ไปที่นี่ ย่อลงไป เลือกได้เลย ขึ้นมา จอ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เราก็โอเค เราก็ได้ภาพส่วนนี้มา เฟดเข้าเลย คัดเข้าได้เลย นี่คือส่วนที่มันง่ายต่อการทำงานของเราครับ แต่อย่าลืมนะ ช่วงแต่ละช่วงอ่ะ มันเชื่อมกันหมดเลย มันเชื่อมกันหมดเลย
ก็เป็นอะไรที่สะดวกดีครับ โปรแกรมนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ดีหนึ่งถ้าเราเตรียมการ หรือว่าเตรียมงานมาอย่างดี วางแผนมาอย่างดีและทำมันก็ก็จะงานก็จะออกมาดีครับ มีคนเคยกล่าวว่า อย่าถามว่าแอปทำอะไรให้คุณได้บ้าง แต่คุณทำอะไรกับแอปได้บ้าง ขอบคุณที่ติดตามครับ